เอ้ยนอนอยู่กับเราอะ
อืม ใช่ ถ้าเขามีความสุขฉันก็ควรจะยินดีนี่จริงไหม
ใช่
อืม ฉันจะเข้มแข็งให้มากๆนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงวันนี้ฉันจะไม่มีพี่เขาข้างๆแล้วนะ ฉันจะดูแลตัวเองให้ดี จะไม่เจ็บตัวให้ใครต้องเป็นห่วง ฉันไม่มีพี่เขาคอยช่วยแล้วนะ ไม่มีพี่เขาคอยดูแลอีกแล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาของฉันกับเขา มันดีมากๆเลยนะเลมอน
อืมฉันเข้าใจ
มันค่อยๆเริ่มต้นขึ้นช้าๆ แล้วก็จบลงแบบเงียบที่สุดนะ
บอกว่าเป็นความเงียบที่ดังที่สุด
อืม ใจหายน่ะ ความรู้สึกนี้ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันทำให้ฉันอ่อนแอน่ะ ฉันแค่มานั่ง นั่งอ่อนแออยู่คนเดียวแบบนี้ ดีกว่าให้ทุกคนเป็นห่วงฉัน ต่อจากนี้ คงไม่มีจดหมายค้างตู้ให้ฉันมาเปิดอ่านอีกแล้วนะ ที่ผ่านมา
ตู้จดหมาย
ฉันมีแต่พี่มาเตโอส่งให้คนเดียวนะ
<laughs> ตู้จดหมายก็คงจะโล่ง
อืม
น้องไปก็น่าจะเจอแต่ ยายแมงมุม
จดหมายทุกฉบับของพี่เขาตั้งแต่เขาส่งให้ฉัน อยู่ในตู้ของฉันทั้งหมด ฉันไม่เคยทิ้งเลย
ก็ไม่เคยทิ้งเลย
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้น่ะ แต่นายรู้ไหมว่า จดหมายฉบับเดียวที่หายไป คือจดหมายของวันนี้น่ะ วันที่ฉันกับเขาต้องแยกจากกัน
จริงๆตั้งแต่ ฉันรู้จักแคทมาจดหมายทุกอันที่เขาส่งมาให้ฉันฉันก็ไม่เคยทิ้ง เก็บไว้ทุกอันมีแค่อันสุดท้ายที่ฉันนำทิ้ง
น่าเสียดายนะ ไม่น่าทิ้งมัน มันอาจจะเศร้าแต่ว่า มันก็เป็นความทรงจำดีๆนะ เชื่อฉันเถอะ
อืม
โอ้ประชุม เก่งมากแล้วนะเลมอน
ต้องบอกว่าพวกเราเก่งกันแล้วนะ
อืม เดี๋ยวเราก็ค่อยๆโตกันเนี่ย
อืม
โห ประชุมในหูคือนัวมาก แล้วนี่เดี๋ยวนายไปทำอะไรต่อนะ
ไม่รู้นะ